เติมพลังก่อนนะครับ อีกห้าชั่วโมงเจอกันจังหวัดตรัง ถึงแล้วนะครับ หาดสำราญ โอโซนซี รีสอร์ทแอนด์คาเฟ่นะครับ นี่ที่พักนะครับ สองห้องนะครับ จานแขกแกดูแลเป็นอย่างดีครับ แกจองไว้ให้นะครับ เรามาดูห้องพักกันนะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คร่าวๆคร่าวๆห้องน้ำนะครับ โอเคเลยนะครับ อยู่แบบง่ายๆครับ เดี๋ยวไปดูวิวข้างล่างกันนะครับ ดูวิวครับ หาดสำราญนะครับ วิวน่าดื่มจริงๆเลย
ฝั่งนู้นก็เขาห้ากันเหมือนกันเต็มหมดเลย
งานบายไม่
อืม
อื้อหือ
ลมข้าวมา
อ่าชื่นใจ
เปิดน้ำไหม
ไปที่ไหนสั่งแต่ไข่เจียวนะครับ
ได้เร็วถึงแล้วดีนะมัน
วันนี้เห็นนะ
นี่นะครับอาหารนะครับ โอ้โห ชิวๆ ง่ายๆ แววไปแล้วครับแก้วนี้ไอ้จานนี้ลอยไป จ่ายเองนะ วันนี้นะครับมาถึงหาดสำราญแล้วนะครับ นี่ ทีมงานนะครับ มิตรสหาย
ไม่เจอกันนานนะไม่เจอกันหลายปี
ดูแลนะครับ ดูแลเป็นอย่างนี้ครับ อ่าชนน้ำเก๊กฮวยหน่อยครับ
อ่าดูแกก็ดูเก๊กด้วยอะ
นี่ วันนี้แบบ เอ่อเบาๆถึงขั้นมีเดียม อย่างหนักไม่ได้นะครับ
จ้าลาจ้า
เออ feel แบบส่วนตัวมากเลยครับ
ใครที่มานัดจำรัน เชิญที่นี้ได้เลย
อ่า
โอโซนซีรีสอร์ทนะครับว่า
นี่ดูแลครับ จองให้ทุกอย่างครับ
ดูแลดุดยัดมิดเลย
อ่า โอเคเราบิวกันแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราชนแก๊กไว้ก่อน
เออ ได้ฟิวคอยวากันละก่อนพูดบายเลย
นี่คือขนมจากใช่ไหมขนมจากไหม
ใช่นมจากอะ
นมจากเลยตายวะนะ
นมจากนี่นมจาก
เออนมจากเมืองตังนะครับห้องเอ่อพี่ชายพี่เจี๊ยบจัดมานะครับ นี่เป็นการรีวิวนะครับ
นี่แหละซี่ล่ะ
นมจาก
ซี่เข้มข้นนี่ซี่น้ำผึ้งแดง
จากไปนานคิดถึงจังไม่ใช่เออไม่ใช่ครับ
น้ำผึ้งแดงเลยนี่ จังเลยหอมเจ้าเอ๋ยละอองตรงนี้นี่สุดยอดเลย
อ่ะพี่แขก
นี่ยอดนี่
พี่แขกรีวิว
ปลาอ่อนนั่นนี่เห็นปลาอ่อนมาแต่ว่าคนสังเกตเห็นนะปลาอ่อนนี่
อ่ะ อืม
มันเป็นปลาที่เจ็ดยอด
อืม
มาตั้งแต่สมัยดู
เอ๊ะ มันต้องซูมมือต้องซูมมือ
อืม นี่ถึงว่าซี่เข้มซี่น้ำผึ้ง
นะ ซีแบบนี้นี่
ทำจากน้ำผึ้งแดง
น้ำผึ้งแดง
น้ำผึ้งแดงภาษานู่เราไม่รู้แต่ว่าเราน้ำผึ้งแดงกันเนาะน้ำตาลกรวดนะน้ำผึ้งแดงนะประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ถึงมันสุดยอดนัดนี่
ต้องนึกต้องกินกันกินกันเด้อต่อโรต่อร้อย
อืม เนื้อปลาหมอนนี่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 เกี่ยวเลย
อ่ะ
อืม
เรโก้
ร้อย
โรย
ร้อย
ร้อย
เจ๋ร้อยธรรมดา ร้อยอย่างวู
ป้าจังหัวนะ
อืม
นี่น้ำจริงผมไม่ว่าเก็บนะจริงนะ
วันนี้ วันที่สองครับของการมาตังนะครับในบ้านบ้านจานแขงนะครับจัด เลี้ยงอาหารมื้อกลางวันชุดใหญ่เลยนะครับสดสดทั้งนั้น นี่ นี่นะครับ
เราไม่บอกไปแกะส่งปีได้นะ
ครับ
นะแกนะ
ทีเด็ดครับทีเด็ดยังมีเหมือนเดิม
เกือบร่องปีนะ
เออ
ซีอิ๊วขาวตาแกะนะครับ ไม่บุ มึงจะอยู่เป็นนะ
แค่มันดูใจจบไข่เจียว
อืม
โอ้
กินหายแล้วก็เจียวนะกิน
เออไป
แหลมตะเสะ
แหลมตะเสะ นี่ลงลงไปได้ไหม
ได้
วันนี้เจ้ามือนะครับ นี่ ฝีมือฝีมือนาเจ๊กเพิ่งทักมาแต่เดี๋ยว
ไม่เยอะ
ยังไง เจ็คจะลบนะวะเมื่อคืน
บรรยากาศนะครับคืนนี้ ผับปิดตีสองพอดีเลย เมื่อคืน
ให้ป้าจิมเลย
เนื้อเนื้อครับกับแก้มกับข้าวได้หมดครับวันนี้
เดี๋ยวมาไม่ตึงหนัก
โอ้โหร้อยไหม
กินน้ำอยู่ไม่ได้กินไป
นี่ฝีมือฝีมือ
อย่าถึงโจ๊ะผัดนะ
จานแข็งนะครับ
ดูแลอย่างดีใช่ไหม
วันนี้ วันนี้
เหมยยังนอน
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอาดอครับเอาดอ
เอาดอเอาดอ
พอเมื่อคืนนั่งที่นั่นแล้วครับ หิมะไม่ลงครับวันนี้ วิวดีว่ะ
อืม
หอยหลอดนะครับ
หอยหลอดหอยหลอด
ตัวเบ้งเลย
เจ้าไหนมันแกปิดเร็วนะ
อืม หืม
ภาพปิดสักกาวได้นะ
ไม่แต่ว่าถ้าคนมาก็ไม่ไม่
รอด
อืม
อะไรคืนครับอะไรคืนครับเที่ยงเพลงแล้ว น่าจะขึ้นกันแค่ แต่กล้องกล้องปิดจานโหลกมันเนี่ย
ทีม ทีมงานนะครับทีมงานและชาวคณะ
เยี่ยม เยี่ยม
กดไลค์หน่อยกดไลค์กดไลค์อ่า ชาวล็อกชาวล็อก
คาราบาวก่อนคาราบาว
อะไรบ้าง
<laughs> โอ้ I love you I love you
ว้าวว้าวว้าวเป็น เข้าไปเหลือ
อ่ะ เอาวอร์มกี่จีมาก่อน อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบครับผม
อีกรอบนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาพอเลยครับ
อ่า อวยพร
อวยพรเลยครับพี่ทิพย์
อ่า เอาเป็นว่าผู้อวยพรก็ให้ก็แปะกับพี่ทิพย์ รักกันตลอดไปนานๆแล้วก็ขอให้อยู่เป็นที่รักของน้องๆทุกๆคนขอให้
กิจการรุ่งเรือง
กิจการรุ่งเรือง มีความสุข happy ทุกสิ่งอย่างคิดว่าสิ่งใดก็ให้สมปรารถนากับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยครับผม Happy birthday to you นี่เอาไว้นะตัวดีจากภูเก็ตมาเล่นวันเกิดให้ด้วยนี่ขอบคุณครับ มีความสุขมากๆครับครับ
ครับขอบคุณ
เออ
คืนนี้ <coughs> เต็ม building นะครับ พี่แขกนะครับ แล้วก็ ทีมงานบางบางพี่ๆทั้งหลาย ขอบคุณมากครับ มีโอกาสจะมาเยือนใหม่ หรือไปเยือนภูเก็ตก็ว่ากันไปครับ
ไอ้นะ
โรเยต่าง
เอาไว้ยิบไปให้กินอะไร